สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการเพิ่มผู้ติดตามแพลตฟอร์ม TikTok นะครับ หรือเพิ่ม Follow นั่นเอง ทำยังไงนะครับมีกี่ขั้นตอนก็มาดูกันเลย อย่างแรกเลยนะครับ เข้า Google นะครับ พิมพ์เว็บไซต์ kmm-th นะครับ แล้วก็เข้าอันแรกเลยนะครับ กรอกชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านได้เลยนะครับ ถ้าใครยังไม่มีกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะ ให้กรอกชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่านนะครับ แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านเนาะ ถ้ากรอกครบถ้วนทั้ง 4 อันแล้วนะครับ ก็ติ๊ก 2 ช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อทำการสมัครสมาชิกนะ พอสมัครกันแล้วนะครับ ก็ลงชื่อผู้ใช้กันเลย ต้องติ๊กโปรแกรมบอทด้วยนะครับ ไม่ได้ดูนะครับเมื่อกี้ขออภัย นี่ก็คือหน้าตาเว็บไซต์ KM นั่นเองนะครับ ก็มาขั้นตอนแรกเลยนะครับ มาตรงหมวดหมู่นะครับ ก็จะมี Facebook YouTube TikTok Instagram นะครับ ที่เป็นบริการแนะนำอยู่นะครับ อันนี้เนาะ ก็ให้ทุกคนทำการดูนะครับ เพราะมันมีหมวดหมู่อื่นอีกนะครับ อันนี้ก็จะมีแพลตฟอร์มอื่นอีกด้วยเนาะ ก็สามารถดูกันได้ ถูกใจหัวข้อไหนนะครับ ก็จัดกันไปเลย วันนี้ผมก็จะมานี่นะครับ TikTok บริการแนะนำอันนี้นะครับ แล้วมาดูหัวข้อบริการต่อนะครับ หัวข้อบริการก็จะมีเพิ่มผู้ติดตามนะครับ เพิ่มวิววิดีโอ แล้วก็คนถูกใจนะครับ มีแชร์ มีบันทึกนะครับ มีคอมเมนต์นะครับ ผมก็จะมาเพิ่มผู้ติดตามนะครับ ก็จะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ เป็นคุณภาพดีนะครับ พอคำอธิบายขึ้นมาแล้วนะครับ ให้ทำการอ่านให้เรียบร้อยเลยนะครับ ตรงนี้นะที่ไฮไลท์ไปเมื่อกี้ พออ่านแล้วนะจะหัวข้อลิงก์นะครับ ลิงก์ก็ลิงก์ TikTok ของเรานั่นเองนะครับ ผมก็ copy เข้าโปรไฟล์ก่อนนะ แล้ว copy ลิงก์ด้านบนแล้ววางได้เลยนะครับ แล้วปริมาณนะครับขั้นต่ำอยู่ที่ 10ผู้ติดตามนะครับ สูงสุด 50,000 เนาะ ผมก็จะปั๊มสัก เพิ่มสัก 20 คนพอนะครับอันนี้ พอค่าบริการขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ 6.52 นะครับ ประมาณ 7 บาทนะครับ เฉลี่ยไปเลย 7 บาท อันนี้เผื่อๆไปเลยเนาะ ก็พอได้ปริมาณที่พอใจแล้วนะครับ ก็กดสั่งซื้อได้เลยนะ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้ให้ทำการรอผู้ติดตามเพิ่มขึ้นได้เลยนะครับ ก็มีเพียงไม่กี่ขั้นตอนจริงๆ ก็ภายใน 2 นาทีเนาะ แล้วก็มี 4-5 ขั้นตอนเองนะครับ ก็เลือกแค่หัวข้อเอง ในระหว่างที่เรารอกันนะครับ ผมพาไปทัวร์เว็บไซต์นะครับ ประวัติการสั่งซื้ออยู่ตรงนี้นะครับ รหัสออเดอร์นะครับ แล้วก็มีสถานะนะครับ รอการดำเนินการที่เหลืออยู่นะครับ 20 ก็คือปริมาณที่ผมใส่ไปเนาะ แล้วก็บริการนะครับ ก็จะมีบอกนะครับว่าเราเลือกอะไรไป ค่าบริการกับลิงก์ก็มีนะครับ ก็จะเป็นประวัติย้อนหลังนะครับหัวข้อนี้ หัวข้อต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ เป็นการเติมเงินนะครับ มี 5 ช่องทางนะครับ สแกน QR Code True Money Wallet อั่งเปา Wallet Crypto นะครับ แล้วก็ Perfect Money นะครับเดี๋ยวผมสแกน QR Code ให้ดูนะ กรอกจำนวนเงินลงไปตรงนี้นะครับ กดเติมเงินได้เลย หน้าต่างสแกนขึ้นมาแล้วนะให้ทำการสแกนให้เรียบร้อยเลยนะครับ พอสแกนแล้วนะจำนวนเงินของคุณนะก็จะเด้งด้านขวามือตรงนี้นะที่ผมไฮไลท์ไปเมื่อกี้เนาะ ก็ 30 วิไม่ก็ 1-2 นาทีนะครับ ระบบก็เติมอัตโนมัติให้นะครับ ก็รวดเร็วกันอยู่ทีเดียว พอได้เงินกันแล้วนะครับ ก็ดูบริการต่อนะครับ บริการก็มีเยอะแยะเลยนะครับให้เลือกเลย อันนี้ ก็พอเลือกแล้วนะครับ ถูกใจหัวข้อไหนนะก็ติ๊กดาวไว้นะครับ แล้วก็อ่านรายละเอียดตรงนี้นะครับ ให้ทำการอ่านให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนสร้างคำสั่งซื้อตรงนี้นะครับ ถ้าทุกคนนะครับไม่อยากสร้างคำสั่งซื้อเลยนะครับ หรือว่าอยากสอบถามแอดมินก่อนนะ ให้มาที่หัวข้อนี้นะ ติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอดมินไม่ใช่แอดมินนะครับ เป็นออเดอร์ล่าช้านะ ก็สามารถติดต่อกันได้ ก็จะเป็นช่องทาง LINE นะครับ จะเป็น LINE @kmm-ts นะครับ ใส่แอดนำหน้ากันด้วยนะครับ อันนี้ อาจทำไม่สะดวกทาง LINE นะครับ หรือไม่อยากแอด LINE นะครับ ก็จะมีอีกช่องทางหนึ่งนะครับ เป็นตัวช่วยเหลือนะครับ ให้เขียนหัวเรื่องพิมพ์ข้อความตรงนี้นะครับ กดส่งตัวได้เลยนะครับ จะเป็นแอดมินทางเว็บไซต์นะ จะให้ทำการตอบทุกคนอยู่นะ ก็ไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้า ขอเร่งความเร็ว ขอเติมยอดลดนะครับ หรือว่าขอยกเลิกออเดอร์นะครับ ก็สามารถทำรายการกันได้เลยครับนะ2อันเลยนะ ทั้ง LINE ทั้ง เว็บไซต์เลยหัวข้อสุดท้ายกันนะครับ เป็นการแนะนำเพื่อนนะ การแนะนำเพื่อนนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ Copy ลิงก์ของคุณนะ ส่งให้เพื่อน อัตราค่าแนะนำนะครับ ก็จะได้ 5% นะครับ ต่อยอดที่เพื่อนเขาฝากเข้ามาทางเว็บไซต์เนาะ เราจะได้ 5% กันตรงนั้นเลย ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ตรงเว็บไซต์ KMM นะครับ ตรงหมวดหมู่เนาะที่ผมมารีวิว ก็ขออนุญาตไปดูผู้ติดตามก่อนนะครับว่าขึ้นไหม ก็ถ้า 133 นะครับ ผมจะ refresh หน้าต่างหนึ่งทีนะ ก็ขึ้นเป็น 139 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ จนกว่าจะเต็มเลย ก็ให้ทุกคนทำการรอนะ แต่ผมคงต้องตัดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อคลิปวิดีโอจะไม่ยาวเกินไปนะ ทุกคนสามารถเพิ่มผู้ติดตามได้นะครับ หรือว่าเพิ่มวิว ปั๊มหัวใจ ปั๊มอะไรก็สามารถดูกันได้นะ มีหลายแพลตฟอร์มนะครับ ลองเข้ากันไปดูนะครับ เข้า Google พิมพ์เว็บไซต์ kmm-ts นะครับ หรือไม่ก็กดลิงก์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้ให้จะได้ไม่ต้องเข้ากันเนาะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ